คนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้กันนะครับเพื่อนๆนะ ผมซื้อมาในราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะครับว่าทองคำมันซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับชิ้นส่วนไหนนะครับสามารถสกัดได้สกัดด้วยวิธีไหนได้บ้างนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบในคลิปนี้กันเลยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะแกะฝาออกมาก่อนนะครับ เราจะแกะยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้เราจะไม่ได้เปิด และก็เอาไปใช้แล้วนะครับเพื่อนๆนะแต่เราจะเอาทองคำที่อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีแกะก่อนนะครับเพื่อนๆนะ งัดเลย งานถนัดช่างเก่งนะครับหรือทำลายเนี่ย นี่ เปิดออกมาปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นทองคำเลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับสีเหลืองๆตัวนี้นะครับ เป็นขาชุบทองนะครับเพื่อนๆนะนี่นะ อ่า แต่หัวใจสำคัญอยู่ด้านในครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะงัดออกเลยนะครับ งานรื้อนี่เราถนัดอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ทองคำ หกหมื่นกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ใครมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ถ้าไม่พังก็ทำให้พังเลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะเอาทองคำมานะ อืม อ่า หนักมากนะเพื่อนนะเป็นเหล็กนะเนี่ย ด้านในมีอุปกรณ์ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนะยังไม่ถูกแกะนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับขาแรมยังครบอยู่นะครับ ไอ ซี แต้มทองประมาณ สองตัวนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามา แกะดูด้านในกันก่อนนะครับ เราก็จะใช้ไขควงนะครับ นี่นะ ถอดน็อตออกก่อนนะครับเดี๋ยวเอาแผงวงจรออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆนะ สายตัวไหนถอดได้ถอดออกมาก่อนนะครับ ผมจะถอดน็อตออกมาก่อนนะครับเราจะ เอาแผงวงจรออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้เป้าให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ในแผงวงจรเนี่ยเราจะเอาส่วนไหนไปสกัดทองคำได้บ้างนะครับ อ่านี่หลุดแล้ว ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเราก็จะ ถอดออกมาแล้วนะครับก็จะเห็น แผงบอร์ดประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ หัวใจของเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้เป้าให้เพื่อนๆดูนะ ตัวไหนมีทองบ้างนะครับ ในนี้นะครับ ไอ ซี แต้มทองนะครับทองจะเยอะสุดแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยว งัดตัวนี้ออกมาดูนะ อ่า ตัวนี้ไม่มีทองนะเพื่อนนะ ไม่มีนะครับ ตัวนี้มีทอง ตัวนี้มีนะครับมีพวก ไอ ซี พวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนาหรือบางนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้นะ ตัวเล็กๆก็มีนะครับ สังเกตที่ขานะครับถ้าขาเยอะๆเนี่ย ให้เราสันนิษฐานว่ามีทองก่อนนะครับนี่นะ ตัวเล็กๆพวกนี้นะครับนะ อ่าตัวนี้นะ นี่นะครับเนี่ยตัวเล็กๆพวกนี้ มีทองหมดนะครับเพื่อนๆนะ ไอตัวนี้ก็ เดี๋ยวมาต้มดูก่อน ส่วนพวกนี้ ไม่มีนะครับไม่น่ามีเนาะ อ่าส่วนใหญ่จะอยู่ใน ไอ ซี นะครับนี่นะแบบนี้นะ ขาเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยขารอบแบบนี้ตัวเล็กแบบนี้ก็มีนะครับ ที่มันหลายๆขานะครับเพื่อนๆครับนี่นะ อ่า เดี๋ยวมาดูใต้พัดลมตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาแกะดูใต้พัดลมตัวนี้นะครับ มันจะเป็น ซี พี ยู แบบไหนกันนะครับ แจ็คพอตไหม ซี พี ยู แต้มทองไหมเนี่ย อ่า ถ้า ซี พี ยู แต้มทองแจ็คพอตเลยเนี่ย <laughs> ซี พี ยู นิดเดียวเอง ซี พี ยู หลัง หลังเหล็กนะครับตัวนี้นะ <laughs> อ่ะ ตัวนี้ก็มีทองนะครับเพื่อนๆนะ ที่เพื่อนๆเห็นขาตัวนี้นะ เนี่ย นี่นะครับ เป็นขาชุบทองนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ ใช้วิธีการกัดด้วยกรดไนตริกนะครับ แล้วก็นำไป เอ อาร์ นะครับ ตกตะกอนกลับมาเป็นทองคำนะครับ แกะฝาตัวนี้ออกก่อนนะ ตัวนี้เป็น ทองแดงนะครับเพื่อนๆนะ ทองแดงนะตัวนี้นะ เคลือบกับนิกเกิลหรือเปล่า นะครับ ลอกออกก่อนนะครับ ลอกเสร็จมันก็จะเห็นทองแดงเนาะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะแยก เหมือนเดิมนะครับ แยกเป็น สามวิธีการนะครับ งานกัดกดนะครับ ตัวนี้ใช้งานกัดใช้วิธีการกัดกดนะ ทองชุบหนานะครับ ในขาแรมนะครับ อ่า ตัวแบบนี้นะ เราสามารถตัดออกมาแล้วนะครับ ใช้วิธีการกัดกดนะครับ ใช้กัดด้วยกรดไนตริก แล้วก็ ตกตะกอนกลับมาเป็นทองคำเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใน ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ใช้วิธีการต้มกรดซัลฟิวริกนะครับเพื่อนๆนะ อ่า ต้องทำลายพลาสติกออกก่อนนะครับ แยกไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะแกะเอา ไอ ซี แต้มทอง นะครับ ใช้ความร้อนเป่าก็ได้นะครับ ถือว่า ผมมี เกรียงโป๊แบบนี้นะครับ เกรียงโป๊นะ ออกไหมเนี่ย ค่อนข้างลำบากนะ <laughs> สกัดนี้ค่อนข้างลำบาก เดี๋ยวต้องใช้ความร้อนเป่านะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ ไอ ซี แต้มทองออกก่อนนะครับ เราจะเก็บ ไอ ซี แต้มทองก่อนเนาะ นะครับ อ่าใช้ไขควงปากแบนก็ได้นะครับ นี่นะครับ ไอ ซี แต้มทองนะครับเพื่อนๆนะ เราได้แบบนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมหาที่ใส่ก่อน อ่ะเราได้ตัวนี้มาแล้วเนาะ ไอ ซี แต้มทองทำยังไงต่อนะครับ แกะฐานออกก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่แกะก็ต้มไปเลยนะ ต้มได้นะครับ แต่มันจะเก็บยากหน่อยนะ แยกจะดีกว่านะครับ ก็จะแกะ แกะฐานออกก่อนนะ นี่นะครับ โลสองหมื่นนะครับเพื่อนๆ ตัวดำนี้นะ อ่าเขาเขาซื้อขายกันอยู่โลละสองหมื่นนะครับ ถ้าติดตัวนี้มาด้วยนะครับ ถ้าช่างรวมฐานมาด้วยนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นบาทนะครับเพื่อนๆนะ อ่า แล้วก็จะแยกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะสามตัวนะครับ งานต้มกรดซัลฟิวริกนะครับ ตัวนี้นะ งาน ไอ ซี นะครับ งานกัดทองชุบหนานะครับ ตัวนี้ งอนงานชุบบางนะครับ แล้วก็จะแยก ผมจะทำอยู่สามวิธีนะครับ ตามสไตล์ช่างเก่งนะครับ อ่า เราแยกไปก่อนเนาะ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาไล่สกัดให้หมดนะครับ พวกนี้นะ ไอ ซี ต่างๆนะครับ ตัวไหนที่เป็น ไอ ซี พวกนี้นะ ตัวนี้นะครับ มีทอง ตัวนี้มีทอง เดี๋ยวไล่สกัดให้หมดเลยนะครับนี่นะ อ่า พวกเข็มพวกนี้ก็มีนะ ชุบทองนะครับ ชุบทอง นะครับ เนี่ย เข็มในเนี้ยมีทองหมดนะครับ เข็มเนี่ยนะครับ นี่นะ ผมจะไล่ มียี่ห้อปูด้วย เขาบอกไม่มีทองนะเนี่ยปูเนี่ยผมยังไม่เคยเทสเลยนะ เพื่อนๆท่านไหนต้มแล้วไม่มีก็ <laughs> เดี๋ยวแชร์ให้ผมดูหน่อยนะครับนะเขาบอกไม่มีทองนะ ตัวปูปูนี่นะ เอองานเข้าแล้ว เป็นของจีนด้วยนะเนี่ย อ่า เครื่องจีนนะครับ เครื่องนี้ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาไล่แกะกันก่อน ตัวไหนที่ พอจะมีบ้างเนาะ มีไม่มีเดี๋ยวแกะไปก่อน เดี๋ยวต้มดูก็รู้นะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวค่อยเทส แกะก่อน ผมจะใช้วิธีการสกัดนะครับนี่เก็บทีละตัวเลยนะครับนี่นะ ใช้ไดความร้อนเป่าก็ง่ายนะครับ แต่ว่ามันจะเหม็นควันหน่อยนะเพื่อนๆนะ สำหรับใครไม่มีก็ นั่งแงะไปเรื่อยๆนะครับ ว่างงานเหมือนช่างเก่งนี่ทำได้เลยนะครับ อ่านั่งสกัดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ จิบเบียร์สัก ขวดหนึ่งนะครับ <laughs> ต่อ <laughs> อ่ะก็ว่ากันไปนะครับ ไอ ซี ตัวนี้ก็มีทองนะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูก่อน ไอ ซี เห็บหมาตัวเล็กๆนะครับนี่นะ เห็นไหม เนี่ยครับตัวเล็กพวกนี้นะ นะอีกนะครับตัวเล็กพวกนี้นะ นี่นะครับมีทองหมดนะตัวเล็กพวกนี้ เรียก ไอ ซี เห็บหมานะครับตัวนี้นะ แกะเอาให้หมดนะครับ อ่า วิธีแกะก็อย่างนี้เลยเพื่อนๆ เห็นนะใช้ไขควง วางลงนะครับงัดเลย วางลงนะครับแล้วก็บิดไขควงปึ๊กหลุดแล้วนะครับ นี่แต่จะช้าหน่อยนะ ไขบิดไขควงเลยนะครับเนี่ยหลุดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ไว้รวมกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเอาเข็มออกบ้างนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้เนาะมันจะมีเข็มนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ใช้คีมนะครับ คีบแบบนี้นะครับงัดขึ้นนะครับ นะ งัดขึ้นนะครับ อ่านี่ครับ ช่วงตรงปลายนะครับมันจะมีชุบทองอยู่นะครับเพื่อนๆนะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชุบบางนะครับตัวนี้ นี่ครับ ชุบนิดเดียวนะครับ แล้วก็ ใช้คีมนะครับ งัดขึ้น คีบแล้วก็งัดขึ้นได้เลยนะครับอ่า สกัดไม่ยากนะเพื่อนๆนะ ผมว่ายากตอนหางานมาแกะนี่แหละแกะเนี่ยอย่างช้าเลยนะครับ เออไปซื้อสำเร็จมาก็ได้นะ สั่งซื้อมาเลยนะครับ ซื้อมาเป็น ไอ ซี ก็เป็นกิโลมาเลย เดี๋ยว ไอ ซี ช่างเก่งสั่งมาแล้วนะ สั่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ จะถึงแล้วล่ะอีก สองสาม วันนะเพื่อนๆนะ ไล่เก็บให้หมดนะครับตัวไหนที่เป็น ไอ ซี นะตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกไฮไลท์ที่สุดนะเพื่อนๆนะอ่า แพงที่สุดนะครับ ไม่ใช่ ไอ ซี แต้มทองละ ไออาจารย์ผมบอกว่าตัวนี้แพงสุดละ แกรับซื้ออยู่ สองหมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้นะ อ่า ฐาน ซี พี ยู นะครับ นี่นะครับ โล สองหมื่นแปดพัน นะเพื่อนนะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผม ลองดู Data ก่อน นะครับว่ามันจะได้ออกสักเท่าไหร่นะ สองหมื่นแปดพัน เพื่อนๆแพงกว่า ไอ ซี แต้มทองอีกนะครับ ไม่รู้ฐานตัวเดียวกันหรือเปล่านะ เห็นแกถ่ายรูปมาให้ดูคล้ายๆแบบนี้แหละ อืมโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะอ่ะตัวนี้ก็เดี๋ยวไล่แกะให้หมดก็ไม่มีอะไรแล้วนะเพื่อนนะ นะครับ ตามเข็มนะครับ ตาม ไอ ซี เนาะไล่แกะให้หมดนะครับ ไอ ซี เล็กๆนะครับเห็บหมานะครับ ตัวนี้ก็เข็มก็แกะออกให้หมดนะครับสกัดก็ได้นะเพื่อนนะสกัดออกนะครับตัวนี้เข็มก็สกัดออกนะครับ อ่าในพวกเนี้ยก็เป็นชุบหมดนะเพื่อนเพื่อนๆนะ ชุบทองหมดนะครับ ตามที่เสียบมันเนี่ยนะครับ ชุบทองหมดนะครับ ตัวนี้ก็ กดไปก่อนเนาะเดี๋ยว มาดู ที่เหลือของเราล่ะ มีอะไรบ้างนะครับฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์นะครับเพื่อนๆแกะออกมานะครับ ข้างในก็มี ไอ ซี เหมือนกันนะครับในแผงตัวนี้นะ อ่าข้างในตัวนี้ก็มีนะครับแผ่น อ่า นี่นะครับมีอีกสองสามตัวนะอุปกรณ์ นะครับหลักๆก็อยู่ หลักๆนะครับก็จะอยู่ใน ไอ ซี พวกนี้แหละนะครับนะครับ นี่นะ โอเคเดี๋ยวผมไล่แกะก่อนเดี๋ยวมันวิดีโอมันจะยืดเยื้อไปเนาะ